ตัวนี้มันจะ safe อย่างนี้นะครับเอเจนซี่เปิด
อ่าผมก่อนนะเสียสีรถผม
หมุนตามนี่ครับหมุนตามลูกศรครับ
Power
ได้แล้วบ่
แล้วก็เปิดเข้าเนี่ย power ไฟมันจะ
อ๋อ
โชว์ขึ้นเนาะครับเนาะอันนี้คือหมุนเข้า
อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้หยุด ตัวนี้ถอยหลังเวลาอ้อยขาดไม่ต้องเอามือเข้าไปจับนะครับถอยให้มันถอยเอาตัวนี้นะ
มันสิถอย
อันตรายเฮา
เอาเอาเอาอีให้มันถอย
มีเข้า
แมน
ลงได้
มีออก
ครับถ้าหยุดสมมติว่า safety มีอย่างเกิดขึ้นกดเลย มันหยุดทันทีเลย ตัวนี้นะ
อันนี้ถอยหน้าถอยหลังบ่
อืม
แมนครับ มันก็สิได้ safe เฮาพร้อมตัวนี้นะ
แล้วเราเปิดเปิดตัวกลาง
เปิดเปิดตัวนี้ก่อนครับตัวนี้แป๊บก่อน
อ๋อแล้วก็กดนี้ อันนี้อันนี้ไปทางหน้าบ่บัดนี้
ใช่ครับ ตัวนี้มาทางหน้าครับค่อยหมุนเข้า
เดี๋ยวสิหมุนไปทางพ้นขี่ออกพี่
แมนครับหยุดเนาะครับเนาะตัวนี้นะ
เออ
อันนี้ถอยหลัง
อ่าทีนี้เราทำทดลองดูครับตัวนี้นะ
มันบอกว่าสีมาพี่บอกนี่มันสีใหญ่ๆตรงนี้
แง่ไปข้างๆบ่แง่ข้างหน้าเลยบ่
อ่ะสมมติ
ไปหน้าเลยอ่า
แง่ใส่หน้าเลยบ่ได้แง่ใส่ข้าง
หยุด เออเอานี่เลย เวลาอ้อยเขาตัดเป็นปากฉลามเฉียงๆนิดนึง เวลาอ้อยมันจะเข้าง่ายเห็นไหมครับตัวนี้นะ
อืม
โอ้มันย่างน้ำเหลาอ่อยนี่นะ
เนี่ย เวลาอ้อยออกมาเนี่ยเนี่ยฮะ
หมดเลยบ่มีเรา
มันจะไม่เหมือนกันกับเครื่องทั่วไป
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวรีบหมดเลยเลย
เลยครับ
อ๋อ
คือฝนแบบ
อันนี้ด้วยเครื่องใหม่ด้วยไหมหรือว่าโดย
ไม่
เครื่องใหม่ใหม่ล่าสุด
ปกติใช้
เครื่องใหม่ด้วย
อันนี้กำลังเว้าอยู่
บอบอพูดถึงว่า
และเป็น
นี่คือลักษณะอ้อยใหม่เรื่องเครื่องใหม่มันก็เลยรีบมด ถ้าเกิดว่านานไป
อ่าไม่ครับมันเป็นต้นตลับของเครื่องรุ่นนี้ครับ
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกับกลุ่มเครื่องทั่วไปที่ต้องใช้สองรอบสามรอบอะนะครับเราสามารถเร่งได้อะนะครับ
โอเคโอเค เออเออ อ๋ออ๋ออ๋อ การเออ การรีดมัน
ครั้งละสองถึงสามลำนี่ครับ
บ่มีหมดเลย
โอ้มันตัดให้ด้วยโอเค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 
เนี่ยฮะ เห็นไหม
โอ้มันเครื่องบ่ใหญ่ใกล้เยอะ
เนี่ยประมาณเนี้ย
มันตะเลิดตะเลิด
อืม